สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีแซลมอนนะครับผมชิ้นใหญ่ๆเลย วันนี้จะมาปาดกินแบบสดๆซาซิมินะครับคุณผู้ชมน้ำจิ้มแบบแซ่บๆนะครับผม
ว้า ว กินหมดเลยไหม <laughs> คนละประมาณ
<laughs> กินให้อิ่มแล้วแหละ
ครึ่งโลกว่า โอ้โหมีดคมมากเลยอะ อย่าให้โดนมือนะพี่เกม
ทำไม
ซิปเลยนะใช่แล้วซิปมันคมมาก
เหรอ แรงนั้นเลยเหรอ
ใช่
คมขนาดนั้นเลย
ดูดิ นี่ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะ แค่เอามีดวางแล้วก็แบบปาด ขาดยันใบตองอ่ะ
เราจะได้แบบไม่ต้องให้ปลามันเละไงคุณผู้ชมมีดคมๆนี่แหละ
เพราะเมื่อก่อนใช้มีดหั่นผักอ่ะ
โอ้โห กว่าจะขาดปลาเละหมดเลย
อันนี้ชับเดียวขาดเลย
ชอบเอานน
โอ้โหสวยมาก เฮ้ยมันยังมีก้างเลยพี่เกม
ดึงออก มาเด้อคุณผู้ชมมากินแซลมอนด้วยกันวันนี้ไม่ได้กินแซลมอนนานมาก นี่ มีดของเราได้ใจมากครับผมเชฟ มีดจาก ฮาบริโตะอิบุตบดะมาจากญี่ปุ่น
จากมีแต่กับบุหูนะโอ้ไปคุย
<laughs> มาน้ำจิ้มแบบแซ่บๆเลย
โอ้หั่นชิ้นแบบเป็นขีดเลยชิ้นหนึ่งอะ
นั่นแหละ ปลาชิ้นมาเริ่มมาหั่นชิ้นนิดเดียวไม่ได้หรอก
เนาะ
ชิมกัน บอกก่อนเลยว่า น้ำจิ้มเผ็ดมาก
น้ำจิ้ม ดูจากสีก็รู้
อย่าไปจิ้มเยอะเด้อน้ำจิ้มเผ็ดเด้อ
เผ็ดแต่นัวแซ่บเลย ใส่ปลาร้าไหมเนี่ยพี่เอ็ม กินหอมๆอ่ะ <laughs> คำแรกมาเลยอ่ะ
น้ำจิ้มตำใหม่เมื่อกี้นี่เองคุณผู้ชมมันเลยเผ็ด ใส่พริกประมาณ50 เม็ด
พริกแดงด้วยอ่ะ
ใช่
อันนี้อาทำซูชิ
แซลมอน
ข้าวปั้นทางนี้ซูชิแบบอย่างเงี้ยโปะ ไม่เผ็ดมันไม่แซ่บเนาะ เอาพริกขึ้นมาอะไรงั้นอ่ะ
ยิ่งท้องยิ่งนุ่มคุณผู้ชม ฟินมาก นุ่มละมุนในปาก
นี่พี่เอ็มส่วนนี้เขาจะเอาแบบว่าเอาไว้ดอง
ฮะ แล้วดองด้วยเหรอ
เพราะมันเยอะส่วนเนี้ย ใช่
อาจจะกินดองเลยเหรอ
กินดองดิ
อ๋อนึกว่าจะกิน
มันจะกินดิบหมดเลยเหรอ
วันนี้หมดเลยทั้งตัวหนึ่ง
ไม่ไหวอะ
นี่
ตรงกลางอะกินสดข้างหลังอาจจะแบบเอาไปทอด มันไม่ค่อยมีมันในหางมันอะ
อุ้ย
โอ้โหเชฟ
นนเอาก้างออกให้หมดคุณผู้ชม นี่กรึบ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 เลย
หมดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาฟันกัดออก
เอาฟันหล่อนะกัดได้ไงวะ
อย่าบูลลี่สิ <laughs> เอาขวากัดเอาไม่เป็นไร
อ๋อโอเค ไม่พี่อยู่ฝั่งนี้พี่เห็นฟันหล่อไง พี่ก็เลยบอกฟันหล่อ
ฟันหล่อก็มีใจนะครับ
นี่เหรอ ขอโทษนะนะ
ฟันหล่อก็ไม่ใช่ว่าจะไม่หล่อนะ
ทำไมหน้าดำเหมือนนี้
ออกแดด มันเป็นเพราะกีฬาสีคุณผู้ชม
เหรอ
เพราะว่าปีนี้ผมเป็นสตาฟ
อ๋อ
ไม่ได้เหมือนปีแล้วปีแล้วเล่นกีฬาเฉยปีนี้เขาเก็บด้วยไงเก็บเต็นท์เก็บอะไรใช่
เหรอ เป็นคนขยันคนนึงว่างั้นเถอะก็เลยแบบ
มันเลยจะไหม้หน่อย
ไหม้ไปหน่อยคุณผู้ชมแข่งกีฬา3 วันใช่ไหม
จริงๆมันมากกว่านั้นเพราะว่า ทำเต็นท์ไง ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะที่ตากแดดอะ
นี่คุณผู้ชม สะใจไหมล่ะชิ้นแบบเนี้ย
เนาะสุดยอด
นี่ เราจะมากินชิ้นน้อยๆไม่ได้คุณผู้ชมครับปลาเรามีเยอะตั้ง 1.5 กิโล
ไป แบบไม่สะใจอะ
ใช่นี่
ที่เขาไปซื้อกินแล้วมันเป็นกล่องน้อยๆ
กินประมาณ 2-3 ชิ้นนี่ก็อิ่มแล้วนะเนี่ย
ดูพี่เกมหันมาดิ <laughs> ปกติเอากินกับข้าวชิ้นเดียวก็อิ่มละจริง
ผมจะชอบตรงพุงมันนี่ ตรงท้องตรงนี้คุณผู้ชม มัน
เป็นปลาชนิดเดียวที่ผมรู้สึกว่ากินสดแล้วมันไม่คาวเลย
เขาสร้างให้มากินสดเนาะ มีอะไรนะโอเมก้า
มีโอเมก้า3ไขมันดีแล้วก็ โปรตีนสูงมากปลาเนี่ย เห็นเขาบอกนะเมื่อกี้ว่าเนี่ยพวกที่เขาลดน้ำหนักเขากินแซลมอนกันนะใช่ มันมีไขมันดีไง
ความรู้รอบด้านครับผม แต่ไม่รู้เรื่องตัวเอง
รู้ครับรู้เยอะ
อันนี้หวานมากคุณผู้ชมกรอบดี กรอบและหวาน โอ้ยคุณผู้ชมดูซีฟู้ดดิ
เด็ดมาก
โคตรดาโคตรโคตรเด็ดเลย
ปั่นนะพี่เอ็มแล้วตำมันเนี่ยมันมาข้นยังไง
ตำ ทั้งตำด้วยปั่นด้วยสองรอบ
โอ้เหมือนรีดน้ำพริกออกมา
มันมีอันเก่าที่ตำไว้ แล้วก็มาปั่นทำใหม่แล้วก็ปั่น เข้าใจปะ มา พักก่อน
หั่น
กินอยู่ กินผักนั่น นี่ โอ้ยพริกเยอะเกินไปว่ะ
บอกเขาไอ้แตงจื้อข้างอ่ะนะ ยังไงอ่ะเนี่ย แล้วแบบว่า โอ้โหหั่นมา เชฟมืออาชีพเขาบอกว่าหั่นแบบว่า ถ้าหั่นให้มันแบบ เห็นเป็นเหมือนกระจกอ่ะอันนั้นคือแบบมือโปร ทำได้ไหม
ไม่โปรครับ มีแต่มือ แน่ เจอก้างก็ตึ๊ดๆเลยไม่เข้าเนี่ยมันเจอก้างเนี่ย
มันอยู่ตรงกลางใช่
เหรอ
เป็นก้างกลางตัวมันอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับมันเราดึงไม่ได้มันเละ
อ๋อเนี่ยเห็นไหมก้างตึ๊ดๆกึกๆเลย อ่ะดึง
โอ้โหชิ้นนึง
เอง
ผมว่าชิ้นนี้ผมก็อิ่มแล้วแหละ โอ้โหคุณผู้ชม สุดยอด บาด
ตอนที่หางเนี่ยมันจะแน่นคุณผู้ชม
แน่น มันไม่ค่อยมีมันหางอ่ะ
จิ้มเผ็ด
ขาดวาซาบิ อันเนี้ย ขาดวาซาบิ เพราะว่าเหมือนลืมอะไรสักอย่าง
แต่ซีฟู้ดครับ <coughs> วาซาบิเดี๋ยวมันจะซีดเกิน ตอนนี้มันเอ็นมัน
จิ้มเยอะเป็นเหตุ โอ้ย คักขนาด หั่นไปกี่ชิ้นเนี่ยเมีย ประมาณ3
3 ชิ้น
คนละครึ่งไป
อะไร
เนี่ยที่หั่นมาเนี่ย
โอ้ยอันละชิ้น
กินไหวเหรอ โอ้ไอ เละเละแล้ว
อ่ะ เริ่มอิ่มคุณผู้ชม เผ็ดด้วย
น้ำจิ้มนัวมากกว่าเนี่ย
โอ้ยมันเกลือกนี่เหมือนน้ำจิ้มเนี่ย ว่าเกลือกอะไร นี่ มาไหวแล้วคุณผู้ชมมาไหวแล้ว <coughs> มาไหวแล้วคุณผู้ชมเผ็ดแล้วครับผม
มันเป็นยังไง <laughs> เพชรบ่
อีกคนนึงชิ้นครับ
กินแซลมอนเยอะๆผิวจะได้ส้มๆ
บอกตัวเองเนี่ย
ส้มแล้วครับส้มจนดำเลยเนี่ย
เอาให้หน้าดำๆด่างๆมันหาย
<laughs>
หน้าดำด่างกับ
เขาเรียกดำเข้ม ดำด้านดำดุอะไม่เคยเห็นนะเหมือนรถอะรถยนต์น่ะ ดำด้านดำดุอะ ดำคมดำคม ลืมเลาะกลาง
ตาลายแล้วคุณผู้ชม เผ็ด
นี่แหละมันต้องเด็ดๆอย่างนี้
ละมุนอ่ะ
นุ่มนุ่ม ไอ้ตรงนี้ท้องเนี่ย
เอาละอีกคำหนึ่งคุณผู้ชม
โอ้ย
ไม่ไหวเผ็ดด้วยอิ่มด้วยเดี๋ยวกินเยอะก็จะเลี่ยนนะผม
ใช่
ปลามันสดแล้วก็มัน
เนื้อแน่นมากเลยปลาวันนี้เนาะ ผมชอบแบบเนื้อมากเลยวันนี้เนื้อมันหนึบคุณผู้ชม สุดยอด โอ้โหสองคน หมดไปเยอะบ้าง ปลาหด <laughs>
เอาอีกไหม
พอแล้วครับเดี๋ยวกินเยอะกว่านี้เนี่ยมันจะเลี่ยน
พอเหรอ โอเคครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินแซลมอนนะครับผมวันนี้ผมกับน้องนะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนตอนนี้เผ็ดมากๆเลยคุณผู้ชมแล้วก็เด็ดมาก
เป็นของสด ครับ ขอไปกินน้ำก่อน
อร่อยนุ่มละมุนในปากนะครับผม
ปลาสดมากกว่านี้
สุดมากครับผมคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีคร
นี่ครับ
ับ
เดี๋ยวนี่เอาไปดองไปเกมนี่มันเยอะๆเห็นไหม